โอเค มาต่อกันที่โจทย์ปัญหานะคะ ไปข้อที่สองค่ะ เขาบอกว่ารูปทรงกระบอกปากเปิดใบหนึ่ง มีความยาวรอบปากถังนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบสอง เซน อ่ะ รอบปากถังนะ หนึ่งร้อยสามสิบสอง เซนนะคะ แล้วก็มีความสูงอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด เมตร อันนี้ครูเปลี่ยนหน่วยเลยแล้วกันเนาะ ให้หน่วยมันเหมือนกันนะคะ จากเมตรครูจะเปลี่ยนเป็นเซน เพราะงั้น ศูนย์จุดเจ็ด เมตร มันก็คือ เจ็ดสิบ เซนติเมตรนั่นเอง อ่ะ เปลี่ยนหน่วยละ แล้วก็บอกว่าให้หาพื้นที่ผิวภายนอกทั้งหมดถูกปะ พื้นที่ผิวภายนอกก็จะเกิดพื้นที่ฐานบวกพื้นที่ผิวข้างข้างๆนะคะ แต่อันเนี้ยเราไม่ต้องคูณสองถูกปะ เพราะไม่ต้องคูณสอง เพราะมันบอกว่าเป็นปากเปิดนะคะ ก็คือไม่มีฝานั่นเองเนาะ งั้นหาพื้นที่เด็กก็ขึ้นเลย พื้นที่ผิวเท่ากับพื้นที่ฐานบวกพื้นที่ผิวข้างแบบนี้ คิดปะ ไม่ต้องคูณสอง เพราะว่าไม่มีฝาเนาะ ฐานของเราก็เลยมีแค่แผ่นเดียวข้างล่างนะคะ พื้นที่ฐานในเมื่อฐานเป็นวงกลม พื้นที่วงกลมก็จะเป็น พาย r กำลังสอง บวกกับพื้นที่ผิวข้าง ปิงแวมมาก่อน ความยาวรอบรูปฐานคูณสูง ถูกไหม รอบรูปฐาน ฐานของเราเป็นวงกลม เส้นรอบรูปวงกลมก็เป็น สอง พาย r อ่า และคูณสูงของปริซึมก็คือ h แบบนี้ก็เลยเป็น สอง พาย r h r h โอเค ทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยบรรทัดต่อมาเด็กๆสามารถแทนค่าได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าหนูดึงตัวร่วมได้หนูก็ดึงเนาะ มันจะแทนค่าตัวเลขเนี่ยมันจะทำง่ายกว่ากันนะคะ อ่ะงั้นครูขอดึงตัวร่วมแล้วกัน ดึงตัวร่วมก็คือมีเหมือนกันเราก็ดึงออก อ่ะ สองก้อนนี้มีพายเหมือนกัน มีพายเหมือนกัน ดึงพายออกมา มี r กำลังสอง มี r ดึงได้ ดึงได้เลขชี้กำลังน้อยสุดคือดึงได้แค่ r อ่ะ เปิดวงเล็บ ดูทีละก้อน ดูก้อนนี้ก่อน พายดึงมาแล้ว เดิมมีอยู่ r กำลังสอง ดึงมาแค่ r เดียวเหลือ r เลขชี้กำลังเขาจะลดลงนะคะ r เฉยๆคือเลขชี้กำลังเป็นหนึ่งใช่ไหม สอง หนึ่งเหลือหนึ่ง อ่ะ ประมาณนี้ บวก สองตัวนี้เราไม่ได้ดึงเขาอยู่ที่เดิม พายตัวนี้โดนดึงไปแล้ว ไม่เหลือพายให้เขียนแล้ว r ตัวนี้โดนดึงไปแล้ว ไม่เหลือ r ให้เขียนแล้ว เหลือแค่ h แบบนี้ อืม แล้วหนูก็ค่อยแทนค่า แต่ถ้าแบบหนูทำตรงนี้ไม่ ไม่ได้ ไม่ชัวร์ หนูก็แทนค่าตั้งแต่บรรทัดนี้เลยก็ได้นะคะ เนี่ย พายก็ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ตัวนี้นะคะ สำหรับโจทย์ข้อนี้เขาไม่ได้กำหนดมาให้เนาะ เด็กๆเขียนเพิ่มให้ครูด้วยนะคะ ประมาณ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด อ่ะ เราก็จะเอาค่าพายนี่แหละมาแทนค่าตรงนี้ r คือรัศมี อ่ะ ไปดูซิโจทย์ข้อนี้ให้รัศมีมาโดยตรงไหม ปรากฏว่ามันไม่ได้ให้มาโดยตรง แต่มันให้ รอบรูปปากถังมาหนึ่งร้อยสามสิบสองเซน รอบรูปปากถังเด็กปิ๊งก่อน ปิ๊งแว็บสูตรมาก่อนว่าเอ้ยมันมีประโยชน์หรือเปล่าไอไอ ความยาวรอบปากถังเนี่ย ไอความยาวรอบปากถังมันคือความยาวรอบรูปใช่ป่ะ ซึ่งสูตรของมันก็คือสองพาย r นี่ไง รัศมีอยู่นี่ เราต้องการเอา r มาแทนในสูตรถูกป่ะ งั้นไอ r เนี่ยก็อยู่ในหนึ่งร้อยสามสิบสองนี่แหละ เด็กๆก็หาออกมานะคะ งั้นเราคิดแยกเนาะ ครูขอคิดมาฝั่งนี้แล้วกัน เนี่ย ในเมื่อให้รอบปากถังมาก็คือความยาวรอบรูปเนาะ ครูก็จะขึ้นเลยนะคะ ก็ ความยาว รอบ รูป สองพาย r รอบรูปวงกลม แล้วกัน อ่ะ สองพาย r ความยาวรอบรูปวงกลมเนี่ยทราบแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบสอง แทนค่า หนึ่งร้อยสามสิบสอง อ่ะ แล้วก็สองพายก็เป็นยี่สิบสองส่วนเจ็ด r ก็คือไม่รู้ไง ติดนะคะ แก้สมการหา r งั้นเดิมฉันมีอยู่หนึ่งร้อยสามสิบสองใช่ไหม เจ็ดตัวนี้มันหารอยู่เอามาคูณสองกับยี่สิบสองตัวนี้มันคูณอยู่เอามาหารค่ะ โอเค อันนี้ถ้าตัดทอนออกมา บาบาก็จะได้เป็น ยี่สิบเอ็ดนะคะ ได้ละรัศมีของเราเป็นยี่สิบเอ็ด นี่ถ้ามันไม่ได้ให้มาโดยตรงเด็กก็ไปดูว่า เอ๊ะ แล้วมันให้อะไรมา แล้วหนูก็ลองปิ๊งแวบมาซิสูตรที่ให้มาเนี่ย ไอความยาว ไอโจทย์ที่ให้มาเนี่ย มันเป็นสูตรอะไรเนาะ แล้วไอสิ่งที่เราต้องการหาเนี่ย มันอยู่ในนั้นหรือเปล่านะคะ ปรากฏว่าอยู่เนาะ หาออกมาแทนค่า r เป็นยี่สิบเอ็ดใช่ไหม หนูก็แทนตามบรรทัดบนเลยนะคะ เป็นยี่สิบเอ็ดบวกสอง คูณสูง สูงในที่นี้ก็คือเจ็ดสิบที่เราแปลงมาแล้วนะคะ อ่ะ หาต่อบรรทัดต่อไป ครูก็เอาเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด อ่ะ ก็จะเป็น หกสิบหกเนาะ อ่ะ ครูเอายี่สิบสองคูณสามเป็น หกสิบหก แล้วก็ ถ้าตัวนี้ เจ็ดสองสิบสี่ร้อยสี่สิบบวกกับยี่สิบเอ็ดก็เป็น หนึ่งหกหนึ่งใช่ไหม ก็จะได้เป็นหนึ่งหมื่นหกร้อยยี่สิบหก หาพื้นที่หน่วยเป็นตาราง เราหาเป็นหน่วยเป็นเซนเนาะ ก็ตารางเซนนะคะ โอเค เรียบร้อย